สวัสดีครับพบกับผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะครับคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนถ่ายภาพสินค้านะครับฉากหลังสีขาวนะครับโดยใช้ไฟนะครับเป็นไฟต่อเนื่องไฟสีขาวเนี่ยฮะที่ซื้อตามพวก Lazada Shopee เนี่ยนะครับที่ผมนำมาใช้นะครับจะมีวิธีการถ่ายฉากหลังสีขาวโดยใช้ไฟยังไงนะครับคอยไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ รูปแรกนะครับผมใช้ไฟต่อเนื่องนะครับทางด้านขวามือก่อนเลยนะครับในการถ่ายนะครับ แสงที่เข้ามาก็จะมีไฟทางด้านเดียวนะครับ แสงที่เข้ามาก็จะเข้ามาทางด้านที่มีไฟนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมืดๆหนึ่งนิดนึงนะครับ เมื่อใช้ทางด้านนี้นะครับก็สามารถลองถ่ายได้นะครับถ้าใครมีไฟดวงเดียวก็ถ่ายได้นะครับถามว่าทำไมไม่เอาแบบไฟไปตรงๆเลยนะครับถ้าไฟตรงๆเนี่ยมันสินค้าบางตัวมันจะแบนเลย นะครับมันจะเป็นแบนเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้ไฟไปในทาง 45 องศานะครับในการถ่ายนะครับ ใช้ใน 45 องศาในการถ่ายนะครับเมื่อมันมีไฟด้านหนึ่งแล้วใช่ไหมอีกด้านหนึ่งมันก็จะมีเงา ถูกไหมครับมีเงาปุ๊บผมก็ใช้ไฟอีกตัวหนึ่งเข้ามาเปิดเลยเพื่อลบเงาออกไปนะครับเพื่อลบเงามันก็จะไม่มีเงาทางด้าน ซ้ายทางด้านซ้ายมือของเรานะครับมันก็จะไม่มีเงานะครับมันก็จะมีทั้งขวาและซ้ายนะครับคอยช่วยไปนะครับแล้วเราก็สามารถถ่ายได้ด้วยนะครับตอนนี้ เมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับ แต่ฉากหลังอ่ะมันจะเป็นออกเทาๆอยู่เพราะว่าไฟมันอยู่ ข้างหน้าอย่างเดียวถูกไหมครับ เมื่อไฟอยู่ข้างหน้านะฮะแสงมันไม่สามารถเข้าไปถึงข้างหลังได้นะครับมันก็ส่องข้างหน้าให้เราใช้โฟกัสเนี่ยในการถ่ายเนี่ยเฉพาะข้างหน้าถูกไหมตอนนี้ เมื่อเราถ่ายข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยจัดไฟครั้งที่2นะครับผมก็ นำไฟเนี่ยไปเปิดใส่ข้างหลังเลยนะครับไปเปิดใส่ข้างหลังเลยคือยิงไฟข้างหลังเลยนี่ นะครับในการ ใช้ไฟ2ดวงนะครับในการยิงไฟ ไม่ได้ยิงตัวสินค้านะครับยิงที่ฉากเลยถ้าเรามีฉากสีขาวเรายิงที่ฉากเลย ตัวที่1ตัวที่2นะครับแต่ไฟฉากหลังอะที่ยิงไปที่ข้างหลังนะครับ ผมจะใช้วัตต์ที่เยอะกว่าข้างหน้า ผมจะใช้วัตต์ที่เยอะกว่าข้างหน้าเพราะว่าต้องการให้ข้างหลังมันขาวจั๊วะเลยนะครับขาวแบบเยอะๆเลยนะครับโดยใช้ไฟข้างหลังเนี่ยให้มันสว่างกว่าข้างหน้าก็คือใช้กำลังวัตต์ที่เยอะกว่านะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆมีกำลังวัตต์ยังไงนะครับถ้า ข้างหลังเยอะนะครับข้างหน้าก็จะน้อยนิดนึงใช่ไหมวัตต์ขึ้นอยู่ที่ตามที่เราไปซื้อตาม โฮมโปรหรือตามที่ตลาดเลยนะครับซื้อกำลังไฟวัตต์เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับอันนี้ผมเอากำลังไฟวัตต์ข้างหลังให้มันเยอะๆนะครับให้มันเยอะๆปุ๊บ ข้างหลังมันก็จะขาวกว่าใช่ไหมครับผมก็ใช้ทั้งหมด2ตัวนะครับตัวที่ทางซ้ายทีทางขวาทีเพื่อที่มันขาวทั่วๆกันนะครับ เมื่อใช้2ตัวเสร็จแล้วจัดไฟข้างหลังขาวจั๊วเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาประกอบร่างกันนะครับ นี่ เราก็มาประกอบร่างกันโดยที่ว่า เอาไฟตัวข้างหน้ามาใส่ยิงเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ไฟข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามันก็จะมืดถูกไหมเพราะเรายิงเฉพาะกำแพง ยิงเฉพาะฉากนะครับแต่ถ้าเรามาใส่ไฟข้างหน้าด้วยปุ๊บ ภาพมันก็จะเป็นฉากหลังสีขาวใสเลยนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการถ่ายภาพฉากหลังสีขาวโดยใช้ไฟต่อเนื่องนะครับจะมีไฟทั้งหมด4ตัวที่ผมใช้นะครับแต่ถ้าใครมีแค่2ตัวก็ใช้2ตัวไปก่อนก็ได้แล้วก็ไดคัทเอานะครับให้มันฉากหลังสีขาวหรือถ้าใครมี4ตัว นะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะจัดไฟแบบไหนนะครับเอาแบบน้อยลงก็ได้นะครับ คอยติดตามและรับชมในคลิปต่อไปนะครับและที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไปด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดในการทำวิดีโอของผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาสอบถามในกล่องข้อความบุญแต่งสอนแต่งภาพได้หรือเข้ามาในเม้นต์คุยกันในแสดงความคิดเห็นหรือเข้ามาคุยกันใน LINE Official บุญแต่ง สอนแต่งภาพได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ